อ่ะตอนนี้เราก็กำลังจะไปกันที่ gate ใหม่นะฮะ ตอนนี้เราเดินไปที่ gate ดี ห้า นะครับ เพื่อที่จะไป เอส หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ว้าวทางไงทางไงทางเชื่อมทางเชื่อม โอ้โห ลิฟต์มาแล้วปลีปลีปลีไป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 ไม่ต้องกดแล้วโกงเซินครับเซินครับ ไปครับ โอเค ตอนนี้เราก็เป็นไงครับ
ครับกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วตอนนี้กับข้าวอร่อยมากทุกอย่าง
กินข้าว ไป <laughs> ไปแล้วเราไปขึ้นเครื่องกันก็ตอนนี้เราก็ทำการเดินออกจากเราแล้วนะครับแล้วต้องเดินไป ดี ห้า ต้องเดินไปฝั่งนี้นี่นะ ดี ห้า ใช่ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ไปที่เกตนะครับไปแล้วเราไปกันไปนิชาลูกไป จุนบืน อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นไฮไลท์
ไม่มี
อันนี้เป็นไฮไลท์อัปเดตล่าสุดครับ
ใช่ ใช่ไม่มี
ช้างเหล็กเนี่ยครับ ช้างเหล็ก ตอนนี้เราก็ มาถึงญี่ปุ่นแล้วครับ
ผ่านออกมาหมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ไหนขอ สัมภาษณ์หน่อยฮะ
ถึงญี่ปุ่นแล้วครับ
ถึงญี่ปุ่นแล้ว
แรม
เป็นยังไงบ้างครับ
ถึงแล้วค่ะ สนุกมาก
สนุกตรงไหนยังไม่เริ่มเลย
ไม่ขึ้นเครื่อง
เขาเราตั้งแต่ขึ้นเครื่อง
ตื่นเต้น
เป็นยังไงครับ อาหารมื้อแรก ที่ญี่ปุ่น
ชิมเครื่องปรุงทุกอย่าง ว่ามันคืออะไร
ตอนนี้เราก็เป็นร้านราเมนที่เรา เอ่อ ข้างทางอะครับ เราขับมาเจอฮะ อืมอาม่าแบ่งให้หลานด้วย ส่วนคนนู้นก็ยัง ทำงานไม่จบนะครับ ตั้งแต่บนเครื่องบินนะครับ ก็ยังทำงานอยู่เลย อ่ะ สวัสดี Day two in Tokyo
วันนี้เราจะไป อะไรนะ ลืมไปแล้ว
ไปอาซากุสะ
แล้วก็อะไร
ก็ไป อ่าไซตามะ ก็อันนี้เป็นวันนี้วันนี้เป็นวันที่ดีฝนไม่ตก เมื่อวานฝนตกทั้งวัน นิดเดียว Are you alright? Good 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 นี่มีหนึ่ง channel ในการส่งสินค้าของที่นี่นะฮะจักรยาน เป็นยังไงครับ ผู้โชคดีของเราที่วันนี้ day day สอง day สองอะ
ยอด
ไปเที่ยววัดกันค่ะ
เที่ยววัดเป็นไงครับอาหารเช้าพอได้ไหม
ได้อยู่ครับ
ได้ข่าวว่าลงมาสั่งเองด้วย
สั่งเองมั่วๆเอา
อ่า
ได้กิน
ของแท้ แน่นอนจริง โอเค ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดเซนโซจินะครับผมตะกี้นี้เราได้ทำการไหว้พระไปเรียบร้อยละแต่เราลืมถ่าย นะครับ นี่เราก็ได้อยู่หน้าวัด นี่คือบรรยากาศเอ่อเป็น เป็นตลาดข้างวัดแล้วกันครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่ทุกคน เข้ามาถ่ายกัน ข้างหน้าไกลๆตรงนู้นนู้นนะครับ ก็จะเป็น วัดเซนโซนะครับเซนโซจิ Temple อ่ะนี่กลับมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อ่าอาซากุสะค่ะ
อาซากุสะวัดเซนโซจิ
วัดเซนโซจิ
อ่าไหว้พระเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย คนเยอะมาก
ใช่
ร้อน
วันนี้ไม่ฝนแล้ว วันนี้ร้อน นี่มาแล้วหน้าแดงแป๊ดมาเลยร้อนใช่ไหมลูก ร้อน นี่ คนไปไหว้พระมาเรียบร้อยเสียตังค์ซื้อเครื่องรางมาด้วย
ของไม่ดีคนไม่เยอะขนาดนี้ครับ
อ๋อ คนไม่เขาของไม่ได้จริงไม่เยอะขนาดนี้
อ่าของก็ชัวร์
ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ห้าง อ่า ห้างอะไรวะ ลา ลา สักอย่างจำชื่อไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเราจะไปดูชินจังกันนะครับ ตอนนี้ นี่ช้อปปิ้งอีกแล้วนะฮะ นายช้อปปิ้งอีกแล้ว ซื้อสร้อยข้อมืออีกแล้วนะครับ มีอะไรตื่นเต้นบ้างวันนี้ เช้าครึ่งวัน ครึ่งวันแรกครึ่งวันที่สอง
รู้สึกได้รับพร ไปไหว้พระ
<laughs> ตามล่าชินจังก่อน อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงชินจังแลนด์แล้วนะครับ ไม่รู้ใครฟินกว่าใคร ถึงขนาดทิ้งรถเข็นลูกไปแล้ว รถเข็นลูกนี่คือไม่เอาแล้ว มีกระเป๋าตังค์ด้วย ดูฮะ ดูความฟินของเขาฮะ ฟินกว่าลูกก็แม่นี่แหละ ลานตาครับ พร้อมตู้คีบและเกมมากมาย หมดตัวแน่นอนฮะ ตอนนี้เรา ยังอยู่ในห้าง
กินข้าว
กำลังเกิดความโกลาหล เพราะว่าเราต้องเลือกเมนู เอ่อ กำลังเลือกข้าวกันอยู่ครับ ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรกินกันวันนี้ โอ้โห ปวดหัว ปวดหัว โอ้โห โอ้โห เออเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละคนกินอะไรกันมื้อนี้ ของพี่หมูกินอะไรครับ
อะไรไม่รู้ครับลองดู
ทงคัตสึ ทงคัตสึ โอ้โห เนื้อของพี่เจี๊ยบ คงทักทายหน่อย อากาศร้านนะฮะ เก๋มากๆ อร่อยไหม
อร่อย
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปที่โตเกียวสกายทรีนะครับ แต่เรา รอลิฟต์ลงมารับแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ร้อยเมตรต่อวินาทีแล้ว โอ้ เรามาถึงชั้นสามร้อยห้าสิบแล้ว
ครับนี่นะครับ
อันนี้คนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์
นี่นะครับอันนี้ขาสามร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปสี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่ง
ยังยังไม่จบแค่สามร้อยห้าสิบเราจะไปต่อที่สี่ร้อยห้าสิบนี่ไง คนนี้พามา คนนี้พามา
หูอื้อเหมือนกันครับเล่น
เออเลยว่ะ
ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวสกายทรีนะครับ ที่ความสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เรานะมานะถึงจุดสูงสุดของโตเกียวครับ
นี่
ที่ละติจูดประมาณเท่าไหร่
เรียกความสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
สี่ร้อยห้าสิบเมตรจากพื้นดิน
อ่า โก บายบาย เป็นไงครับ
ดีค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
สบายสบาย
โอเค วันนี้ day day สี่ เมื่อวาน day สามสะดุดไปเพราะว่าดันไป format การ์ดทิ้งไปแล้ว กู้กลับมาได้บางส่วนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
เอ๊ะไปใกล้ๆฟูจิเลย
ภูเขาไฟฟูจิค่ะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ทะเลสาบคาวากุชิโกะ
หรือว่าบ้านเราเรียกว่าเขื่อนลำตะคอง
อ่าไม่ใช่ นี่อยู่ คาวากุชิโกะแม่จ๋า
ถ้าไม่ติด
ยิ้มหวาน
จะบอกว่า
ฟูจิซังนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อาจจะมีก้อนเมฆอยู่ ด้านข้างนะครับ แต่ว่า วันนี้หิมะเหลือน้อยละ จะเห็นภูเขาไฟเห็นยอดนะฮะ เห็นขาวๆนิดหน่อย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์สำหรับคนที่มาประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะต้องมากัน ภูเขาไฟฟูจิ ข้างหน้านี่เราก็คือ ภูเขาไฟฟูจิไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเห็นไหมฮะ เมฆบังไปละ ตอนนี้ก็บรรยากาศในรถก็ อย่างเงี้ยเจอกระวีดูดวิญญาณไปกันหมดแล้วครับ เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ในการขึ้นมาถึงชั้นห้านะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ภูเขาไฟฟูจินะครับ ชั้นห้านะครับเป็นยังไงครับ
ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลย
อ่ะ นี่เนี่ยก็จะมี
ฟูจิของแท้
หิมะอยู่นิดหน่อย โอเค เย็นไหมครับ อากาศเย็นไหม
อากาศเย็นใช้ได้เลย
อ่า ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ ศาลเจ้าบนฟูจิซังนะครับ เราจะมูกันทุกที่จริงๆเหรอครับ ป้ายอธิษฐาน ศาลเจ้าที่ ฟูจิซัง ฟูจิซังเราก็จะมู ป่ะแขวนที่ป้ายที่ด้านนอกครับ เชิญครับเชิญครับ ท่านประธานระวังนะฮะ ขมำลงไปใครช่วยไม่ไหวนะครับ
ทำไมไม่เข้าไปแขวนให้มาครับ
อ้าวเขาก็เป็นนายใหญ่เขาก็ต้องแขวนเองดิ เราจะมาดูนะครับโหสวีทกันทั้งเลยอะรักกันมากเลยอะ ไม่น่าเจ้าชู้นะเนี่ยรักขนาดนี้ไม่น่าเจ้าชู้ลงนะเนี่ย
ไม่ได้ทำไม่ลงแล้ว
กลับก่อนครับบ๊ายบายมีโอกาสเราจะกลับมาใหม่นะตอนนี้เราถึงที่หมู่บ้านน้ำใสแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนี่ ปลา เต็มเลยนะ มามาเจ้ามือครับ ตอนนี้เราเป็นดินเนอร์ สุดท้ายของทริปนี้แล้ว อันนี้คือซ้ำอร่อย อร่อยแล้วต้องซ้ำต้องถามตรงนี้ดีกว่า ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับวันนี้ ได้อะไรมาบ้าง
สี่ น้ำใส
ฟูจิค่ะ น้ำใสแล้วก็หมู่บ้านน้ำใสแล้วก็ที่ไหนนะ
ทะเลสาบอาวากุจิโกะ
นั่นแหละ
ทุ่งลาเวนเดอร์
อ่ามีทุ่งลาเวนเดอร์ด้วยเป็นไง
ได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่า ขอบคุณครับ <laughs> แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ happy ไหม
happy มีความสุข
อากาศดีมากมีความสุขมากค่ะ
โหกินซุปไม่ใช่ช้อนนะครับมันกระดกอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะเนี่ยของจริงมาแล้ว นี่ของจริงแม่เทียบแม่แขนแม่เทียบหน่อยใหญ่จริงเปล่า โอ้ย ใหญ่เท่าแขนแม่เลยนะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ มีการย้ายที่เกิดขึ้น เทมปรายา
โอ้นี่ของใครเนี่ยแกะ
ก็วันนี้นะครับ
ผู้ชายเลย
มื้อเย็น เรามากินปูกันอีกแล้ว ส่งท้ายส่งท้าย